สวยเลอค่านางเอกดังออกงานโกอินเตอร์สวมสร้อยคอมูลค่าหลายล้าน เมื่อวันที่ 3 กรกฎาคมที่ผ่านมานางเอกสาวคนดังซงฮเยคโยโพสต์ภาพถ่าย 2 รูปบนอินสตาแกรมของเธอในภาพซงฮเยคโยสวยสง่าในชุดเดรสสีดำสวมเครื่องประดับเพชรราคาแพงเป็นที่ทราบกันว่าภาพถ่ายเหล่านี้ถ่ายในงานของชาเมตที่จัดขึ้นในปารีสประเทศฝรั่งเศสโดยซงฮเยคโยเข้าร่วมงานในฐานะ Asia Brand Ambassador ของแบรนด์เครื่องประดับหรูนี้ในทางกลับกันภาพถ่ายที่เผยแพร่ผ่าน SNS ซงฮเยคโยและนักแสดงหญิงชาวเยอรมันดีแอน ครูเกอร์